สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจบกิจจากป่าทึบแล้วนะครับ นี่ แฟรี่มอบรางวัลผู้เข้าร่วมป่าทึบนะครับ ก็คือให้ทุกคนที่เข้าร่วมนะครับ มีไข่แมงส้มห้าดาว นี่ มีเปลือกมดส้มนะครับ หนึ่งเปลือกเต็มๆเลยนะครับ มีพวก นิวเคลียสยีนนะครับ เอนไซม์ไฮฟา แล้วก็อาหารแมงนะครับ ห้าเค ห้าพัน คูณสิบ ก็ ห้าหมื่น นะครับ มีอะไรอีก มีมากกว่านี้ครับ อันไหน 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 อันนี้รางวัลผลลัพธ์ของค่าย นี่ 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 พันธมิตรของคุณได้รับรางวัลผู้พิชิตป่าทึบนะครับ ก็คือเป็นฝ่ายชนะ มันมีสองค่ายใช่ไหม ค่ายของผมเราชนะ ก็คือได้ต้นไม้นะครับ ได้ ได้ ได้ครอบครองต้นไม้จนจบ จนจบ ช่วงกิจกรรมป่าทึบนะครับ แล้วก็ ตัวผมเองนะครับ อยู่ใน ลำดับของ อาร์ สาม นะครับ นี่ก็คือรางวัลของ อาร์ สาม นะครับ นี่ก็จะมีทรัพยากร มีตัวเร่ง นะครับ มีน้ำหวาน มีซากสัตว์ให้ตั้งแปดถึงเจ็ด นะครับ มีหีบนะครับ นะ หีบสมบัติเลือกเอง นี่เลือกได้ เลือกได้นะครับ มี clover นะครับ clover นี่คือเอา clover บวกกับมด ใช่ไหม นี่ มดถิ่น นี่ และมดพิเศษป่าทึบ นี่ เพื่อแลกนะครับ เพื่อแลก นะครับ อาจจะได้มด ซ้ำก็ได้นะครับ หรืออาจจะได้มดใหม่ก็ได้ แนะนำว่าให้ใช้ มดที่จะเอามาแลกนี่คือมดที่คุณคุณเหลือจริงๆนะครับ ค่อยเอามาใช้นะครับ นะ ก็ ก็ เดี๋ยวผมไปดูอีกทีนะครับ อาจจะเก็บไว้ แล้วก็ได้ skin นะครับ ได้ skin รัง นี่กงล้อแห่งโชคชะตา จะเปิดใช้งานอัตโนมัตินะครับ ระยะเวลา สิบห้า วัน นะครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังมีคะแนน นี่คะแนนอะไรนะ อันดับคะแนนการต่อสู้นะครับ อ่า แฟรี่ปรับให้มีสอง stage นะครับ แฟรี่ปรับให้มีสอง stage นะครับ stage แรกนะครับ ผม บูไปสอง ล้านสามนะครับ อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม ในค่ายนะครับ ค่ายมีสอง สองสี นะครับ อยู่ในอันดับที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ stage สองนะครับ ผมบูหนักขึ้นนะครับ อยู่ได้มาสามล้านแปดนะครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็เลย เลื่อนขึ้นมาเป็น สิบสองถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ ได้ ไข่กลายพันธุ์พิชิตฤดูกาล สิบเจ็ด ใบ นะครับ ภายในห้าใบแรก สิบเจ็ดใบนี้นะ ถ้าฟักใบที่หนึ่งถึงใบที่ห้าเนี่ยจะได้มดป่าทึบแน่ๆหนึ่งตัว แน่ๆหนึ่งตัวนะ เขาใช้คำว่าอย่างน้อยหนึ่งตัว คือได้แน่ๆหนึ่งตัวอาจจะได้สองตัวหรือสามตัวก็ได้ นะครับบางคนได้มากกว่าหนึ่งนะบางคนได้มากกว่าหนึ่งนะ อันนี้ไข่ไกลพันฤดูกาลนี้ ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับคะแนนวันพฤหัสนะครับวันฟักวันฟักไข่ไม่มีไม่มีผลตรงนั้นผมเคยเก็บไว้แล้ว แล้วก็มาฟักแล้วก็ไม่ได้คะแนนเพิ่มอะไรทั้งนั้นทั้ง action ทั้งอีเวนต์ไม่มีนะครับเพราะนั้นฟักได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปฟักให้ดู นะเนี่ยจะทำคลิปนี้เพื่อจะมาลุ้นกันด้วยว่าไข่ ไข่กลายพันธุ์พิชิตฤดูกาลผมจะได้ตัวอะไรนะครับ แล้วได้พวกพวกอัพ ไซโคโทมนะครับแบคทีเรียเซลล์แบคทีเรียยีนเชื้อรานั่นแหละสามสี่อย่างนะครับ ได้ทรัพยากรนะครับได้เร่ง นะครับเดี๋ยวเรามาดูไข่กัน หมดหรือยัง ยังได้กู้ภัยมดทหารนะครับอันนี้คือมดที่ ตาย ใน ป่าทึบ นะครับ ได้คืนครับอันนี้ได้คืนหมดทุกตัว ตายนะตายคือโดนตีรังนะครับตายคือโดนตีรังก็มีทั้งมาหลอยตอนที่ผมเผลอนะส่วนใหญ่ <laughs> แล้วก็มดล้น ไอ้มดเหลืองนี่คือล้นล้นบ่อลืมกดรักษา <laughs> ล้นบ่อไปเจ็ดแสนกว่าตัว แล้วก็ไอ้พวกนี้นี่โดนหลอย ลืมดูไปว่าอยู่นอกเขตปลอดภัยนะอีกฝ่ายมามาหลอยนะ <laughs> ตายเกลื่อนเลยเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีการส่งคืนทรัพยากรบางส่วนก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่รวมสปีดนะครับไม่รวมไม่รวมเล่นสปีดนะครับเป็นไอเทมที่ใช้ในการรักษามดทหารที่เจ็บ บนเกาะหรือว่าบนป่าทึบนะครับ ก็ มีเพื่อนถามอยู่บ่อยๆว่าอยากจะลงเกาะนะครับ จะต้องใช้ เท่าไหร่ นะครับต้องใช้ทรัพยากรต้องต้องต้องตุนทรัพยากรไว้เท่าไหร่ ก็ก็เท่านี้ครับ <laughs> เท่านี้ครับ น้ำหวาน หนึ่งหนึ่งร้อยเคก็คือหนึ่งแสน เป็นจำนวนหนึ่งหมื่น เท่าไหร่วะ แสนคูณหมื่นน่ะ แสนล้าน พันล้านก็หนึ่งจิกอะครับนี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้จริงคือใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้คืนมาแค่เจ็ดสิบส่วนนะครับ <laughs> เนื้อแสนหนึ่งคูณกับ สองหมื่นสี่ เท่าไหร่อ่ะ ก็ก็สองจิกอ่ะ ใช้จริงมากกว่านี้นะครับอันนี้คือได้คืนมาแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย โดยประมาณก็ใช้เป็นจิกอะครับ ถ้ามีไม่เยอะขนาดนี้คุณจะ คุณจะออกไปคือไม่มีไม่มีพอสำหรับรักษาครับ นี่คือได้คืนนะ แต่ไม่หมดนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้คืนได้คืน ได้คืนแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ นะ แม้จะเป็นมด เกาะก็ตามนะครับ ใช้เชื้อรา ฟื้นฟูช่วยนะครับ แต่ก็ ก็ยังมี นั่นแหละนะครับ ต้องใช้น้ำหวานใช่ไหมต้องใช้น้ำหวานบ้าง ต้องใช้ทรัพยากรช่วยบ้าง นะครับ ในการรักษา แล้วก็ถ้ามด ถ้ามดเชื้อราหมดใช่ไหมใช้มดของเราเองสู้นะครับ ก็ แน่นอนครับ ต้องใช้ นะใช้น้ำหวานใช้ทรัพยากรอยู่ที่ว่าคุณใช้มด คุณรักษามดอะไร นะครับ คุณรักษามดอะไร ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ อย่าลืมนะเมื่อกี้ผมอยู่อันดับเท่าไหร่นะ อันดับ สี่สิบสี่ ใช่ไหมดีสุดผมคือ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วคุณคิดว่าอันดับหนึ่งใช้เท่าไหร่ <laughs> ผมอยู่แค่แรงค์ อาร์ สาม นะคุณ อาร์ สี่ เท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า คนนี้เขาอยู่ อาร์ สี่ เขาใช้ตรงนี้เท่าไหร่ เขาเขาบู๊แหลกกว่าผมนะ ผมนี่ยอมรับผม บู๊ไม่เยอะเท่าเขานะครับ เพราะส่วนใหญ่ตีกันตอนผมทำงาน <laughs> โอ้ย นะ ตีกันตอนทำงานนี่ เข้ามาแป๊บๆก็ออกไปทำงานแล้วนะครับ ไม่ไม่ไม่สามารถบู๊ล้างผลาญได้อย่างที่ตั้งใจนะ ผมตุนไว้เยอะมากนะ แต่ไม่ได้ใช้ครับ ไม่ได้ใช้ อ่ะ เอาว่าได้คืนมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ แล้วก็ต้องใช้ประมาณนี้ ไปคูณเอานะ ไปคูณเอา น้อยสุดผมคือ ดินเปียกอ่ะ คุณเอา แปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไปคูณแสนอ่ะ ได้เท่าไหร่ก็คือจำนวนที่ต้อง ที่ที่ไม่น้อยกว่านั้นในการในการที่ต้องต้องเก็บสะสม กดเครื่องคิดเลขเอานะครับ อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะบอกว่าไอ้นู่นกลับมาแล้วนะ ไข่ ไข่อะไรอะ ไข่เกาะก็จะแปลเปลี่ยนเป็นไข่ส้มนะครับ นะ แล้วก็พวกของที่ที่ มีอยู่ก็จะ โดนรีไซเคิลไปนะครับ พวกเรซิน พวก พวกผลไม้เนี่ย คริสตัล ป่าทึบ อะไรเนี่ยครับ หินคริสตัลป่าทึบ คืออะไรวะ เจ็ดแสนเก้า ผมไม่ได้ใช้เลยเหรอ เฮ้ย เยอะไปไหม เอ๊ะ อะไรวะ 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 เฮ้ย หินคริสตัลป่าทึบผมไม่ได้ใช้เหรอ มันใช้ทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ ผมพลาดอะไรไปป่ะเนี่ย ตายห่าละ <laughs> ตายห่าละ เอ๊ะ เอ๊ะ คริสตัลป่าทึบ เจ็ดแสนเลยเหรอ มันเอาไปแลกอะไรวะคริสตัลป่าทึบ เดี๋ยวค่อยไปดูเอา โอ้ระแวงเลยเนี่ย โอ้ <laughs> นะครับอ่ะ หลักๆประมาณนี้นะครับ ต่อไป ต่อไปมาดูสิ่งที่ผมได้คือรางวัล นี่ <laughs> ไข่ไกลพันธุ์พิชิตฤดูกาล ใบที่หนึ่งถึงใบที่ห้าได้มด ป่าทึบแน่ๆหนึ่งตัว ตัวไหนมาลุ้นกันไป นี่การฟักไข่พิชิตฤดูกาลนะครับ มีวันหมดอายุนะครับ มีแค่เจ็ดวันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไม่ต้องไปฟักไม่ต้องรอฟักวันพฤหัสนะครับไม่ได้คะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรอมาแล้วครับ แต่ถ้าคุณไม่เชื่ออยากจะลองไม่ว่ากันแต่อย่าให้เลย <laughs> นะอ้าวฟักเลยดีกว่ามาลุ้นกันครับ ฟักไข่ได้ซากสัตว์ ใบที่สองกาตะปอกายพันใบที่สาม น้ำหวานหนึ่งห้าแสน เฮ้ย ใบที่สี่ ซากสัตว์ สรุปผมได้มด ป่าทึบแน่ๆหนึ่งตัวครับคือตัวที่ห้าคือใบที่ห้านี้เอง ปุ๊บ โลกำมะหยี่เย้ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวนี้ยังไม่ได้ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นมดกาดระยะประชิดครับนี่เป็นมดกาดระยะประชิด ก็ ก็ไม่ตรงสายหรอก นะผมเล่นมดยิงนะครับ แต่ก็เอาไว้สะสมแล้วก็เอาไว้ ตี ตีลิ้นเนี่ยวันมดกาดได้ หรือเปล่าวะตัวนี้เป็นมดตีลิ้นเปล่าวะ มาดู skill ดีกว่าผมเคยทำทำคลิป skill ไว้แล้วนะ ไปดูรวมได้นะครับของมดป่าทึบทั้งสามทั้งสามเหล่าเลยนะครับทั้งยิงทั้งกาดทั้งลำเลียงอ่ะ มีผลกับขบวนเล็กที่มดพิเศษอยู่ คือขบวนมันเองนะครับมีผลกับกับทัพของตัวเองนะครับ มดทหารตัวเองนะครับในรอบที่สอง สี่ หก แปดรอบคู่นะครับขบวนเล็กฝ่ายเราจะได้รับความเสียหายลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้เลเวลหนึ่งนะ เลเวลสิบก็สูงขึ้นนะครับ นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบ และเมื่อได้รับความเสียหายจาก skill มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับเอฟเฟกต์การรักษา และอัตราการรักษาคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ถ้าโดน skill ของมดนำ ของมดนำ อีกฝ่ายหนึ่งตีมาตีด้วย skill นะ อ่าโจมตีด้วยมดทหารไม่นับนะครับ ถ้าโดน skill ปุ๊บ จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือค่อนข้างสูง ที่จะมีเอฟเฟกต์รักษา และอัตราการรักษาคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่ารักษาตัวเองนะครับเข้าใจว่ารักษาตัวเอง โอเค รอบที่สอง สี่ หก แปด อืม ก็เป็นการรวมของสอง สองอย่างนะครับ ทั้งที่ลดความเสียหายแล้วก็แปลง แปลง damage skill เป็นการรักษา ไม่ได้แปลง แต่ถ้าได้รับ skill มาปุ๊บ โทษ ถ้าโดน skill ปุ๊บ มันจะรักษาตัวเอง ด้วยอัตราการรักษาตามตามเลเวลนะครับ อ่ะ ต่อไป skill ที่ห้า สุ่มหนึ่งทีมศัตรูที่อยู่ในระยะมีผล ระยะมีผลห้า โอเค ตกไกลอยู่นะครับ เป็น แล้วมันบอกระยะประชิดอ่ะ อันนี้ไกลจังนะครับ โอกาส สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสเพิ่มขึ้นไหม โอกาสเพิ่มขึ้นครับ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงเลเวลสิบนะครับ ทำความเสียหาย สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับหนึ่งใช่ไหม สุ่มหนึ่งครับ และทำให้ตกอยู่ในสภาวะความวุ่นวาย ไอ้ย่า ศัตรูที่โดนตบนะครับ อาจจะเกิดความวุ่นวายขึ้นด้วยนะครับ เป้าหมายจะถูกสุ่มระหว่างการโจมตีปกติ ยังไงวะ คำว่าการโจมตีปกติคือคือมดทหารนะยังไง แล้วมันเป็นความวุ่นวายยังไง ตีกันเองเหรอ อ่ะ น่าสนใจ <laughs> ต่อไปครับ skill ที่ skill ที่เจ็ดคือ buff นะครับ buff ให้เพื่อนๆทั้งหมด เพิ่มชีวิตเพิ่มเลือดนะครับ skill ที่แปดนะครับ ทีมทั้งหมดในขบวน ก็คือให้เพื่อนเรานะครับ trigger หนึ่งครั้งทุกๆรอบการป้องกันของขบวนเล็กทั้งหมดฝ่ายเราจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าน่าจะสูงขึ้นถ้าเลเวลสิบอ่ะเพิ่มเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผลการรักษาที่ได้รับจะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนทับได้จนกว่าการต่อสู้อ๋อซ้อนทับได้ด้วยซ้อนซ้อนซ้อน ก็คือป้องกันได้มากขึ้นแล้วก็รักษาได้เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วมันเป็นระยะประชิดยังไงวะ อ๋อ เอ่อ ตัวแท้ง เอาไปรับตีน นี่ไง อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไง skill นี้คือเอาไว้รับตีนครับ นี่ไง เนี่ย โดนตบแล้วความเสียหายลด แล้วยังมีโอกาสที่จะ heal ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะ heal ด้วย โอเคครับ เป็น เป็นตัวรับตีน ไม่ใช่มดตีลิ้น ไม่ใช่มดตีตุน ว่าสะสมไว้ลงถ้ำอย่างเดียวเนาะ <laughs> โอเค เอาไม่แน่ อาจจะ อาจจะดีก็ได้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง up level ให้เต็มแล้วก็เอาไป เอาไปจัดทัพลุยดูนะครับ อาจจะ อาจจะดีก็ได้นะครับ อาจจะดีก็ได้ บอกแล้วนะ คุณลองอ่าน skill ดูนะครับ แล้วคุณจะพิจารณาได้เองว่ามันควรจะเอาไป พี วี พี หรือตีลิ้นติดตุ พี วี พี คือตีรัง ตีผู้เล่นด้วยกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เหมาะสำหรับตีผู้เล่นด้วยกัน นะครับ เป็นตัวตัวแท้ง ตัวแท้งรับตี นะ อ่ะ ต่อไปครับ ยังมีไข่เลยเบอร์บานเบอร์ อ่า อ่า เปิดเปิดไปเถอะ ไม่น่าจะได้มดแล้วล่ะ เนี่ยก็จะได้ประมาณ อ้า ได้มดม่วง ได้มดม่วง มดวงล่อ หมดแล้ว โอเคครับ ได้มดกำมะหยี่มาตัวหนึ่ง ไข่พิชิตฤดูกาล อ๋อ นี่ไง มีโอกาสได้อะไรบ้าง นี่นี่นี่ ตอนนี้มีโอกาสได้บนพิเศษสีม่วงกับบนพิเศษฤดูกาลตามนี้นะครับ โอเคครับ ไม่ขี้เหร่ ไม่ขี้เหร่ มดโลกกำมะหยี่ นี่ นะ ตัวใหม่จริงๆนะครับ ตัวใหม่ สะสมทำยอดครับ เพื่อเหรียญตรา เหรียญไหนวะ เหรียญนี้ป่ะ นี่ เหรียญนี้ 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 เหรียญการจัดขบวน เหรียญการจัดขบวน นี่ อีกห้าตัว อีกห้าตัวจะได้ จะได้ <laughs> อันที่สาม นี่เอาไว้สะสม สะสม เหรียญตราจริง ของผมเองนะ สำหรับส่วนตัวผมนะ แล้วก็มันยังเอาไว้ใช้ใน เขาวงกตได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มดยิ่งเยอะก็ยิ่งไปได้ไกลขึ้น นะครับ โอเค มีอะไรต้องคุยกันอีกไหมเนาะ เปิดหมดแล้วนี่ ใช่ไหม เปิดหมดแล้ว ฟักไข่แล้ว อ๋อ นี่ cover รอบที่แล้วผมยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ รอบที่แล้วผมยังไม่ได้ใช้เลย นะ รอบนี้ก็ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเงื่อนไขเขานะครับ เงื่อนไขเขา โปรดเลือกมดพิเศษป่าทึบ ฤดูกาลเพื่อแลกเปลี่ยน หนึ่งตัวแบบสุ่มจากมดพิเศษถิ่น ทุรกันดารฤดูกาลและมดพิเศษป่าทึบ คือมันบอกว่าให้ใช้ ให้ใช้มดป่าทึบ ให้ใช้เปลือกมดป่าทึบ เพื่อแลกเป็นมดป่าทึบหรือมดถิ่นทุรกันดารซึ่งอาจจะมีแล้วหรือยังไม่มีก็ได้ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ เพราะนั้นมันควรจะเป็นมดที่ เหลือจริงๆนะครับ เหลือจริงๆ เพิ่งได้มาเปลือกหนึ่งไม่แลกอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าไม่ได้คิดจะอัพดาวก็ไม่ก็ ถ้าคิดจะอัพดาวก็ไม่ไม่เอามาแลก ว่างั้นดีกว่านะครับ นะ อ่า แล้วก็เหมือนจะว่าถ้าแลกแล้วได้ตัวที่ไม่อยากได้ กดยกเลิกได้ กดยกเลิกได้ มดที่เอามาใส่ไม่หาย แต่ clover หายนะครับนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ เข้าไปอ่านเงื่อนไขมานะ ถ้าตรงนี้เปลี่ยนแปลงยังไงแล้วบอกกันนะครับ บอกกันด้วยนะครับ อ่ะผมผมยังไม่แลก ผมยังไม่มีตัวไหนจะมาแลกนะครับ <laughs> ผมมีอยู่แค่สามตัว มดป่าทึบ แล้วจะให้ผมเอาตัวไหนไปเออ <laughs> ไอตัวนี้ตัวตึงต้องใช้ มีเปลือกเหลือเปลือกเดียวด้วยนะครับ ที่เหลือต้องสลาย ไม่สลายครับ ผมสะสมผมบอกแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้อัพดาวนะครับ ผมก็ยังไม่มีให้แลกอยู่ดีว่างั้นนะครับ อ่ะ มักจะมีคนถามว่าลงป่าทึบรอบนี้ได้มดมากี่ตัวนะครับ ผมลงไปเมื่อสามสิบแปดวันที่แล้วอ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้ที่ยี่สิบเก้าก็ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็ต้องเป็นวันที่ยี่สิบเก้าแล้วลบไปเอ่อลบอีกเก้าก็ประมาณวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเดือน เดือนนี้เดือนหก ยี่สิบ ยี่สิบเดือนห้า ยี่สิบเดือนห้า นี่ ผมได้ที่ผมได้นะ ที่ผมได้นะ ผมได้มดทรงอกเหลืองหนึ่งตัวอ่ะได้อาคาเซ่หนึ่งตัว เต่าหัวโล่หนึ่งตัว แบรนด์หนึ่งตัว กี่ตัวแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวครับ สิบตัว นี่ยังไม่ได้นับตัวตัวแรกที่ให้เอาชิ้นส่วนมารวมกันนะ แล้วก็มดสะสมห้าสิบชิ้นส่วน นี่ยังไม่นับนะ นะครับ มด อ่า มดร้อย มดใบที่ร้อยผมได้เต่าหนามนะครับ มดใบที่ร้อยผมได้เต่าหนาม เยอะอยู่ครับ นี่ผมได้เกาะน้ำตาลด้วย ผมผมอัพดาวได้ เพราะผมได้เกาะน้ำตาลนะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ เนี่ยได้ผมได้ทรงอกเหลืองสองตัวเลย จากการลงป่าทึบรอบนี้นะครับ ซึ่งเป็นมดตึงมากสำหรับสายยิงนะครับ มดตึงเลยอ่าเป็นคู่หูคู่หาของมัจจุราช เป็น <laughs> คู่หูหามัจจุราช ตัวนี้ตึง ตัวนี้ตึง ตึงโป๊ะเลยครับนะสิบตัว ได้ไม่น้อย ได้มดใหม่ด้วย ได้มดใหม่ด้วย สิบตัว รวมโลกกำมะหยี่แล้ว รวมรวมตัวจากไข่ฤดูพิชิตแล้วนะครับ รวมไข่พิชิตแล้ว แล้วก็รวมตัวที่ร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่นับไอตัวฟรีตอนทำกิจกรรม quest ช่วงแรกนะครับ นี่ยังไม่รวม นี่คือช่วงที่ลงเกาะจะมีมดให้เลือก เนี่ย กี่ตัวล่ะ หกตัวให้ให้คุณเลือกว่าจะเอาตัวไหน นะครับ ผมสามารถได้ทั้งหมด สี่ตัวแล้วอะใช่ป่ะ นะครับสี่ตัวแล้วอะนะ ยังไม่เลือกครับเก็บไว้ เผื่อเผื่อเอาไปใช้ใน cover ได้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ นะครับแล้วก็ผมมีมดสะสม มดสะสม นี่สะสมชิ้นส่วนครับ เกาะน้ำตาลอะคาเซียกินสัตว์ด้วงดำเต่าโลสัตว์ใบยักษ์ ทับเลือดเลือดตะท่อมดทองก็อยู่ที่ว่าคุณเล่นสายไหน ถ้าผมแลกผมคงจะแลกเกาะน้ำตาล นะครับ เอา เอามาอัพดาวเอามาอัพดาว นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะไม่ได้บังคับนะครับไม่ได้บังคับว่าจะต้องแลกเหมือนผม นะครับผมผมเล่นอยู่อย่างนี้ผมจะอัพดาว ไอ้เกาะน้ำตาลอยู่นะครับเกาะน้ำตาลรออัพดาวอยู่ นี่เพิ่งจะได้อัพ ดาวที่ห้าเนี่ยอั้นอยู่สี่ดาวมานานแล้วอ่ะ ก็จะได้อัพห้าแล้วก็เดี๋ยวต่อหกเจ็ดนะครับ นะจากเจ็ดจะอัพต่อไปแปดก็ต้องใช้อีกอีกสองเปลือกหรือสามเปลือกวะ นั่นน่ะนะครับก็เดี๋ยวต้องเอามาแลกนะครับแต่ยังยังยังก่อนยังก่อน <laughs> ช่วงนี้มดเยอะนะครับมดเยอะ นะ จะมีมดใหม่มาอีกตัวใช่ไหมก็ อัพ skill อัพเลเวลวัน พฤหัสถูกต้องครับ หาวันตีบวกมดพิเศษ นะครับอัพทุก ชั่วโมง คู่ครับถูกต้อง นะก็คือแปดโมงห้านาทีสิบโมงห้านาทีเที่ยงห้านาที บ่ายสองนาทีไล่ไปเรื่อยๆทุกๆชั่วโมงเลขคู่ ตามเวลาประเทศไทยนะ ตามเวลาประเทศไทยนะครับคุณจะได้คะแนนอ่ะอย่าลืมกดเบอร์รี่คุณจะได้คะแนนทั้ง action และอีเวนต์ ครับนี่เป็นการทบทวนนะครับทุกสิ่งที่สอนในคลิปต่างๆสามารถ นำมาใช้ร่วมกันได้นะครับรวมถึงการอ่าน status อ่าน skill ด้วย นะครับคุณจะได้รู้จักมดด้วยตัวคุณเองได้ นะครับเผื่อคนเผื่อคุณมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ไม่เคยดูคลิปอื่นๆมาก่อนก็ก็ จะได้ทำเป็น นะครับหรือจะได้สนใจไปดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ โอเค ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการลงเกาะอ่าโทษเรียกเกาะแล้ว ในการเข้าป่าทึบนะครับในการเข้าป่าทึบเป็นเกาะที่สามระวังเถอะ เข้าป่าทึบฤดูกาลในรอบนี้นะครับ ชนะชนะแล้วก็ยังได้รางวัลมาอีกเยอะได้มดมาอีกแยะ คุ้มๆครับสำหรับสายฟรีผมสายฟรีนะครับผมสายฟรี ก็ ถ้ามีคำถามก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะครับ เข้าไปถามในเพจเกมมดก็ได้นะครับถ้าไม่ลืมจะแปะลิงก์เพจเกมมดไว้ให้ นะครับเพจเพจใน Facebook นะครับเล่น Facebook กันหรือเปล่า ตอบคำถามก่อนนะครับจะถ้ายังไม่เคยไม่เชื่อไงนะจะเข้าเป็นสมาชิกอ่ะนะครับต้องตอบคำถามเพื่อสมัครสมาชิกก่อน ตอบภาษาไทยครับฉันยินยอมนะครับฉันยินยอมนะ แล้วก็พอโพสต์อะไรก็รอแอดมินตรวจสอบนิดนึงนะครับเพราะบางทีมันมันโพสต์ของผิดกฎหมายก็มี นะครับพวกพวกขายบุหรี่ไฟฟ้าอะไรเงี้ย แชร์เว็บพนันบอลเงี้ยไม่ไม่ ต้องต้องกรองเดี๋ยวต้องกรองก่อนนะครับ ถ้าใครทำผิดกฎหมายพวกนี้นะโดนแบนเลยนะ ไม่ ออกดีดออกเตะออกแล้วเตะออกจากการเป็นสมาชิกเลยนะ นะครับโอเค ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดถูกใจไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ มดโล่กำมะหยี่ตึงๆจ้า ฮิฮิ